ตอนนี้เรามาถึงตรงหน่อไม้แล้วนะคะ เดี๋ยวยูนิสาจะพาไปหักนะคะ เพื่อที่เราจะไปทำแกงหน่อไม้นะคะ นะคะยูนิสานะคะ จะหักหน่อไม้นะคะ เพื่อที่ไปทำอาหารเลิศรสนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ ได้แล้วค่ะ ตอนนี้เจอฟักทองแล้วค่ะ เดี๋ยวจะเด็ดไปนะคะ จะไปแกงหน่อไม้ค่ะ ตอนนี้เจอบวบแล้วค่ะสองอันนะคะ เดี๋ยวจะเด็ดไปทำแกงหน่อไม้ค่ะ ผักที่เราจะไปทำแกงหน่อไม้อีกสองอย่างนะคะ ก็คือใบย่านางค่ะ นะคะ เดี๋ยวจะไปคั้นนะคะ แกงหน่อไม้ก็จะเป็นสีเขียวเพราะใบย่านางนะคะ แล้วก็ผักอีกชนิดนึงก็คือชะอมค่ะ นะคะอยู่ริมรั้วนี่เองนะคะ เดี๋ยวจะไป ในที่สุดเราก็ได้แกงหน่อไม้แล้วนะคะ ล้างนิดนึง ผ่านกับ